สวัสดีครับคลิปนี้เราจะวิเคราะห์แบบ กาวๆเกี่ยวกับผู้ชนะเลิศศึกชิงบัลลังก์ใน Hunter x Hunter ครับเพราะว่า คลิปสัตว์วิญญาณพิทักษ์เนี่ย มีคนขอเข้ามาครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่ผมคิดจะ ทำพูดคุยกันเล่นๆตั้งแต่ทำคลิปสัตว์วิญญาณพิทักษ์เนี่ยแหละ แต่พอปล่อยคลิปไปแล้วมีคนขอเข้ามาพอดีก็เลยอ่ะทำก็ทำครับ ซึ่งขอกันมาว่า อยากให้ทำเรื่องเกี่ยวกับองค์ชายด้วย ซึ่งไอคลิปเกี่ยวกับองค์ชายทุกคนเนี่ย ก็ลองไปย้อนดูในคลิปราชวงศ์คาคินนะครับผม คลิปนั้นเป็น คลิปที่ผมทำแผนผังราชวงศ์อย่างดีเลยนะ มั้งนะ เอาเป็นว่าดีแล้วกันในสำหรับตัวผม ซึ่งมันก็น่าจะรู้เรื่องแล้วก็เห็นภาพพอสมควรแหละก็ลองไปย้อนดูกันได้ครับส่วนคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ ผมจะเรียกว่าแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของผมกันแล้วกันครับ เพราะผมว่าวิเคราะห์อะไรไปเนี่ยก็ไม่น่าจะถูกสักเท่าไหร่หรอกแต่จะพยายามใช้เหตุผลให้มันรองรับมากที่สุดกันแล้วกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ใครจะเป็นคนที่ชนะเลิศในศึกชิงบัลลังก์ครั้งนี้ ก่อนอื่นต้องขอเตือนใครที่ยังอ่านไม่ถึงตอนล่าสุดเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็ดูต่อไปได้เลยครับ เพราะว่าภาคนี้เนี่ยกว่าจะมีอนิเมะอีกสิบปีจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือว่าใครที่ดูแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยมีแต่ตัวหนังสือ นึกว่านิยายภาพครับก็ ดูสรุปข้อมูลในคลิปต่างๆของช่องก่อนได้ครับ ทั้งราชวงศ์คาคินสัตว์วิญญาณพิทักษ์ แต่ถ้าจะดูความสามารถของสลีโรนิสเนี่ย น่าจะต้องย้อนกลับไปคลิปเก้าผู้ใช้เนนสายพิเศษ แล้วก็ในศึกชิงบัลลังก์ครั้งนี้ครับ ขอย้ำกันอีกทีว่า ภาคหลังจากการเลือกตั้งประธานสมาคม hunter เนี่ย มันไม่ได้เรียกว่าภาคเรือวาฬดำนะครับแต่ชื่อภาคชื่อนี้ก็คือศึกชิงบัลลังก์อันนี้จะได้เข้าใจตรงกันก่อนอ่ะมาเริ่มกันดีกว่าครับขอเริ่มกันที่สรุปองค์ชายแต่ละคนกันก่อนนะครับผม องค์ชายคนแรกก็คือองค์ชายลำดับที่หนึ่งเบนจามิน ลำดับที่สองคามิล่า ลำดับที่สามโจไร ลำดับที่สี่สลีโดนิส ลำดับที่ห้าสเปปป้า ลำดับที่หกไทสัน ลำดับที่เจ็ดลูซูลุส ลำดับที่แปดซาเลซาเล ลำดับที่เก้าฮาวส์เคนเบิร์ก ลำดับที่สิบคาโจ ลำดับที่สิบเอ็ดฟูเกสึ ลำดับที่สิบสองโมโมเสะ ลำดับที่สิบสาม มารยามและลำดับที่สิบสี่วาเบิล นี่ก็คือองค์ชายทั้งสิบสี่คนนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นชายหรือว่าหญิงเนี่ยทุกคนจะถูกเรียกว่าองค์ชายนะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่คนที่ตายตามเนื้อเรื่องกันก่อนครับ องค์ชายที่ชิงตุยเย่ไปเรียบร้อยแล้วตามเนื้อเรื่องเนี่ย ก็จะมี ซาเลซาเลโมโมเสะและก็คาโจ แม้ว่าคาโจเนี่ยจะมีตัวตนอยู่ในฐานะสัตว์วิญญาณพิทักษ์ก็ตามครับ เพราะว่าคาโจตัวจริงเนี่ยตายไปแล้วจากการหนีออกนอกเรือก็เลยทำให้สัตว์วิญญาณพิทักษ์กลายร่างเป็นคาโจ เพื่อที่จะปกป้องน้องสาวอย่างฟูเกสึต่อไป แม้คาโจในร่างสัตว์วิญญาณพิทักษ์เนี่ยจะมีความทรงจำมีนิสัยเหมือนกับตัวจริงเปียบเลยครับ แต่เมื่อตัวจริงตายไปเนี่ยก็ถือว่าหมดสิทธิ์ในศึกครั้งนี้แล้วนั่นเอง ต่อไปเราจะมาดูคนที่ผมคิดว่า น่าจะตกรอบนะ คนแรกเลยก็คือไทสันครับ ไทสันเนี่ยจริงๆแล้วเธอเป็นคนที่มีจิตใจดีมากนะ และสัตว์เนนของเธอเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นตัวลูกออสเนี่ยแหละ นี่เป็นสัตว์เนนที่ถือว่าเป็นสัตว์เนนที่ทรงพลังมากที่สุดตัวหนึ่งนะแต่ว่ามันจะค่อนข้างไร้ประโยชน์เลย ถ้าไม่มีคนอ่านหนังสือของเธอครับแต่คนที่อ่านเนี่ยจะกลายเป็นสาวกที่ภักดีกับเธอ ผมก็เลยคิดว่าความสามารถแค่นี้ไม่น่ารอดครับแม้จะเป็นองค์ชายลำดับครึ่งบนเลยนะก็คือลำดับที่หกครับแต่ก็ดูเหมือนว่าอำนาจของเธอเนี่ยมันน้อยมากจริงๆผมก็เลยคิดว่าเธอเนี่ยไม่น่าจะรอดไปได้ไกลนักหรอกคนต่อไปที่คิดว่าไม่น่าจะรอดก็คือลูซูรุสครับ แม้ว่าลูซูรุสเนี่ยจะมีการ support จากแก๊งมาเฟียชาอะนะแต่ผมก็คิดว่าขุมกำลังของลูซูรุสเนี่ยยังสู้คนอื่นๆไม่ค่อยได้ครับ อีกอย่างก็คือตอนนี้เนี่ยฟูเกสึเหมือนจะโดนสัตว์เนนของลูซูรุสโจมตีครับ ทำให้คาโจวางแผนที่จะกำจัดลูซูรุสอยู่ โดยให้ฟูเกสึเนี่ยใช้ประตู Magic Worm เปิดเข้าไปในห้องของลูซูรุสครับ แล้วก็จะให้เซริสึใช้ดนตรีกล่อมให้หลับไป จากนั้นก็จะทำให้ดูเหมือนลูซูรุสเนี่ยฆ่าตัวตายหรือไม่ก็ส่งออกนอกเรือ ซึ่งแผนการนี้เนี่ยเริ่มดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วครับ โดยฟูเกสึเนี่ยไปส่งจดหมายของคาโจในห้องของลูซูรุสเท่านี้ฟูเกสึก็สามารถเปิดประตู Magic Worm เข้าไปในห้องของลูซูรุสได้แล้ว แต่ว่าแผนจะสำเร็จไหมเนี่ย ก็ต้องมาดูกันต่อไปครับแต่ผมคิดว่าแผนนี้น่าจะสำเร็จนะถ้าฟูเกสึเนี่ยไม่ชิงตายไปซะก่อน คนต่อไปที่น่าจะตายเลยก็คือฟูเกสึเนี่ยแหละ แม้ว่าฟูเกสึจะมีพันธมิตรที่เป็น hunter มากมายครับแต่ดูจากกำลังรบสภาพร่างกายรวมถึงความสามารถเนี่ยก็ต้องบอกว่า เธอเป็นเหยื่อชั้นดีของพวกพี่ๆเลยทีเดียวแหละ แม้ในใจลึกๆเนี่ยผมยังลุ้นให้เธอรอดนะ และตอนนี้เธอโดนสัตว์เนนของลูซูรุสจนใกล้จะตายแล้วก็ตาม แต่ถ้าเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้มาได้ครับก็อาจจะหลบหนีโดยใช้ Magic Worm หนีไปที่ต่างๆได้สักพักแหละ แต่สุดท้ายก็ไม่น่าจะรอดอยู่ดีครับคือ Magic Worm เนี่ยมันใช้ได้วันละหนึ่งครั้งไง แต่หลังๆเนี่ยเธอบอกว่าใช้ได้มากกว่าหนึ่งครั้งซึ่งก็อาจจะมาจากอาการหลอนยาครับแล้วก็ไม่รู้ว่าใช้ได้หลายครั้งจริงไหม แต่ถ้าสุดท้ายกำจัดลูซูรุสไปได้ครับ แล้วเธอกลับมาเป็นปกติเนี่ยจะใช้ประตูได้แค่หนึ่งครั้งต่อวันเหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้าใช้ได้แค่หนึ่งครั้งเนี่ยก็ไม่น่าจะหนีได้นานครับยังไงก็รอวันตายอยู่ดี คนต่อไปที่น่าจะตายแล้วผมว่านี่เป็นองค์ชายคนหนึ่งที่ หลายๆคนเนี่ยน่าจะเอาใจช่วยมากๆครับ ก็คือวาเบิล เอาตามตรงเนี่ย ถ้าเป็นการ์ตูนในแบบสูตรสำเร็จจบแบบ happy ending ครับวาเบิลอาจจะกลายเป็นผู้ชนะ เหมือนกับ Squid Game ก็ได้ คือถ้าใครได้ดู Squid Game จบแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าใน Squid Game สามครับ ทารกก็เป็นผู้ชนะเลิศเหมือนกัน ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ซื้อไอเดียนี้เลยครับ ยิ่งตอนที่พ่อของเด็กเข้าไปจัดการลุงเหลิมใจถึงพึ่งได้เนี่ยก่อนที่ stage สุดท้ายจะมาถึงเนี่ย มันยิ่งโคตรไม่สมเหตุสมผลครับ เพราะถ้าเก็บลุงเหลิมไว้ใช้ด่านสุดท้ายเนี่ย พระเอกก็จะยอมโดดลงไปเอง คือถ้าพ่อเด็กบอกว่าผมรักลูกผมผมจะให้เด็กคนนี้เป็นผู้ชนะมันจะดูน่าสมเหตุสมผลกว่าแต่ถ้าแบบ จะ bad end พ่อของเด็กก็โยนเด็กทิ้งไปเพื่อเอาเงินรางวัล อ่าก็แวะไป Squid Game นิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มีไอเดียในการเอาเด็กทารกมาเป็นผู้ชนะเกม Survivor แบบนี้ครับ แต่ผมว่า hunter เนี่ยอาจารย์โทงาชิก็ไม่น่าจะซื้อไอเดียนี้เหมือนกันแหละ เพราะเอาตามตรงเนี่ยมันดูโลกสวยเกินไปหน่อยครับ ยิ่งคุราบิก้าเนี่ยแบกหลังแอ่นเลยแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วครับ คือแบกอยู่คนเดียวแต่ก็คิดว่า วอลเบิลเนี่ยน่าจะรอดไปได้ไกลพอสมควรนะแต่สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีครับ แล้วพอวอลเบิลตายเนี่ยคุราบิก้าก็ อาจจะย้ายไปช่วยองค์ชายคนอื่นต่อไปแต่ก็จะมีอีกปัจจัยที่อาจจะทำให้วอลเบิลเนี่ยพลิกกลับมาชนะได้นะครับนั่นก็คือสัตว์เนนที่ยังไม่เปิดเผยความสามารถออกมาเลยครับของวาเบิล ก็คิดว่าอาจจะรอจนจวนตัวนั่นแหละ เพราะวาเบิลเนี่ยเหมือนจะแยกแยะมิตรแยกแยะศัตรูได้ครับ แต่สุดท้ายก็เป็นแค่ทารกนั่นแหละ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะรอดจนคนสุดท้ายเนี่ยยากอยู่ องค์ชายต่อไปที่ผมคิดว่าน่าจะตุยเย่วัตานาเบะไอโกะก็คือองค์ชายลำดับที่สามโจไรครับ แม้ว่าพลังของโจไรเนี่ยจะเริ่มเปิดเผยออกมาแล้วว่า จะทรงประสิทธิภาพมากหลังจากที่เขาเนี่ยได้เป็นราชาไปแล้ว แต่ผมมองว่าองครักษ์รอบตัวหรือว่าขุมกำลังของโจไรเนี่ย อาจจะดูว่ายังไม่มีตัวตึงๆมากเท่าไหร่ครับ และจุดเด่นของโจไรเนี่ยไม่ใช่กำลังต่อสู้นะแต่เป็นการเจรจาซะมากกว่าแม้โจไรจะเป็นองค์ชายลำดับที่สามก็ตามครับ ซึ่งถือว่าเป็นองค์ชายลำดับที่สูงมากนะแต่ผมก็คิดว่าไม่น่ารอดอยู่ดี เพราะว่าเขาเองก็ใช้เน็นไม่เป็นครับเรียกว่าแทบไม่มีความสามารถในการต่อสู้เลย ก็เลยคิดว่ารอดยากครับ องค์ชายองค์สุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าจะตกรอบตุยเย่ เพราะรอบต่อไปเนี่ยจะเป็นห้าคนสุดท้ายครับแล้วผมจะเลือกห้าคนนี้ ขึ้นไปเป็นหนึ่งในผู้ชนะเลิศก็คือจะสรุปว่าคนที่เหลือเนี่ยไม่น่าจะรอดนั่นเองคนสุดท้ายที่ผมคิดก็คือเซริโดนิสครับ หลายคนพอได้ยินอาจจะเริ่มโหละ เริ่มหุยหุย นี่มันบอสของภาคนะเว้ยเอาอะไรมาตาย ต้องย้ำอีกรอบนะว่านี่คือความเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมไม่ได้รู้ใจอาจารย์ธงอาชิหรอก คือสมองของอัจฉริยะคนธรรมดาอย่างเราไม่เข้าใจอยู่แล้วครับจริงๆต้องบอกว่าเซริโดนิสคือคนที่น่าจะโกงสุดขีด และก็ตายยากสุดๆแล้ว ความสามารถของเขาเนี่ยก็คือการมองเห็นอนาคตเมื่อเขาใช้เซสึครับ เขาจะมองเห็นอนาคตในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าได้ และเซริโดนิสเนี่ยก็คืออัจฉริยะที่เรียนรู้เน็นได้เร็วกว่าผู้กองซะอีก เทพไม่เทพก็เรียนรู้ได้เร็วกว่าพระเอกของเรื่องอ่ะ ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยชะตาของเซเลโดนิสยังไงก็ต้องชนกับคุราปิก้าอย่างไม่มีทางเลือกครับ เพราะว่านี่คือเป้าหมายของคุราปิก้าเลยนะ แถมสัตว์เน็นของเซเลโดนิสเนี่ยยังโคตรโหดโคตรอันตรายครับ เรียกว่าแทบจะไร้เทียมทานนะ น่ากลัวในทุกจุด แต่สุดท้ายผมก็คิดว่าคุราปิก้าน่าจะเอาชนะได้ครับ แม้จะกระอักเลือดหน่อยอ่ะ คืออาจจะไม่ได้ชนตรงๆนะ อาจจะต้องมีแผนอะไรสักหน่อย ถ้าชนตรงๆเนี่ยอาจจะแพ้ได้ แต่ผมก็คิดสภาพไม่ออกนะว่า ถ้าเซเลโดนิสฆ่าคุราปิก้าตายเนี่ย ผมว่าบ้านอาจารย์ทงกาชิไม่น่าปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าแฟนคลับคุราปิก้าก็มีเยอะนะ แต่จริงๆมันก็มีจุดสังเกตหนึ่งนะครับ ที่ปกติแล้วเนี่ย บอสของ hunter ทุกภาคครับ จะไม่ค่อยตายนะ ไล่มาตั้งแต่ภาคแรกเลยครับ การสอบ hunter บอสก็คือฮิโซกะ ฮิโซกะก็ยังอยู่ดีนะ ภาคที่สองหอประลองกลางหาว บอสก็ยังเป็นฮิโซกะเหมือนเดิมครับ และฮิโซกะก็ยังไม่ตายเหมือนเดิม ภาคที่สามก็คือยอร์กชินซิตี้ บอสคือคุโรโร่ คุโรโร่ตอนนี้ก็ยังอยู่บนเรือนะ ภาคที่สี่กรีดไอแลนด์ บอสก็คือบอมเบอร์ บอมเบอร์ก็ไม่ตายนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ก่อนมันใช้ลมหายใจมหาเทพช่วยไว้ครับ และบอมเบอร์ก็เข้าไปอยู่ในซังเต มอบตัวหรืออะไรก็ว่าไป ภาคที่ห้าคิมาร่าแอน นี่เป็นบอสคนแรกของ hunter เลยนะครับ ที่ต้องตาย แต่ตายเพราะพิษระเบิดกุหลาบนะ ภาคที่หกการเลือกตั้งประธานสมาคม hunter บอสของภาคนี้เนี่ยอาจจะมีสองคนครับ ก็คืออิรุมิที่ไล่ตามพวกคิรัวไป กับปาลิสตันที่เป็นคู่แข่งในการเลือกประธาน ก็ไม่มีใครตายเช่นกัน เพราะงั้นภาคเจ็ดศึกชิงบัลลังก์บอสของภาคเนี่ยอาจจะเป็นเซริโดนิสเนี่ยแหละ คือถ้าไม่ได้อยู่ในศึกชิงบัลลังก์เนี่ยครับ ที่ต้องการให้ผู้ชนะเหลือแค่คนเดียวเนี่ย ผมก็คิดว่าไอ้หมอนี่ก็ไม่น่าตายนะ แต่พอมันบังคับว่าผู้ชนะจะมีได้แค่คนเดียว และต้องชนกับคุราปิก้า มันก็เลยทำให้ผมคิดว่าไอ้หมอนี่น่าจะตายนั่นแหละ แต่มันก็มีข้อยกเว้นว่าถ้าศึกนี้โดนยกเลิก เซริโดนิสอาจจะไม่ตายนะ แต่อย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไปครับว่าการยกเลิกศึกนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับสัตย์สาบานของพิธีไขในไหที่ต้องสังเวยองค์ชายทุกคนจนกว่าจะเหลือคนสุดท้ายนั่นเอง มาที่รอบห้าคนสุดท้ายครับ จริงๆเนี่ยผมว่าเซเลโดนิสน่าจะเกาะอยู่มาในท้ายภาคพอกับพวกนี้แหละ แต่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องตายไง ก็เลยเหลือแค่ห้าคนสุดท้ายนี้ ก็จะมีองค์ชายลำดับที่หนึ่งเบนจามิน องค์ชายลำดับที่สองคามิล่า องค์ชายลำดับที่ห้าสเบปป้า องค์ชายลำดับที่เก้าฮาวสเคนเบิร์ก และก็สุดท้ายก็คือ องค์ชายลำดับที่สิบสามมารยาม เดี๋ยวเราจะมาทำการวิเคราะห์ทั้งห้าคนกันครับว่าทำไมพวกเขาเนี่ยถึงสามารถอยู่จนถึงห้าคนสุดท้ายได้ และใครน่าจะเป็นผู้ชนะในศึกชิงบัลลังก์ครั้งนี้ มาเริ่มกันที่คนแรกครับผมกับองค์ชายลำดับที่หนึ่งเบนจามิน เบนจามินนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งแบบเต็งจ๋าเลยนะเพราะว่า เขามีทั้งพลังและก็อำนาจที่มากที่สุดครับ แข็งแกร่งที่สุดเรียกว่าครบเครื่อง ถ้าวัดตามความเหมาะสมเนี่ยยังไงผมก็ว่าเบนจามินเหมาะกับการขึ้นเป็นราชาที่สุดละ เพราะว่าเขาเป็นพี่ใหญ่ของตระกูลครับ ศึกษาการทหารมาโดยตรงมีความจงรักภักดีต่อประเทศแล้วก็พร้อมทำทุกอย่างเพื่อคาคิน มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยครับ สะสมอำนาจสะสมผู้คนสะสมกองทัพ เพื่อที่จะรอวันที่เขาได้กลายเป็นราชา เดี๋ยวเรามาดูขุมกำลังของเบนจามินทีละอย่างกันครับผม อย่างแรกเลยก็คือกองทหารส่วนตัวของเขา เบนจามินถือว่ามีทหารเยอะมากที่สุดในบรรดาองค์ชายทั้งหมด เขาเนี่ยสามารถส่งทหารองครักษ์ของตัวเองไปสังเกตการองค์ชายที่ลำดับต่ำกว่าได้ทุกคนครับหรือก็คือมีทหารที่มีความสามารถในการใช้เน็นได้อย่างน้อยเนี่ย สิบสามถึงสิบสี่ คนเลยทีเดียวนี่คือขั้นต่ำนะจริงๆผมคิดว่าอาจจะมีสัก สามสิบถึงห้าสิบ คนเลยนะบนเรือเนี่ยซึ่งไอ้ทหารที่ส่งไปสังเกตการมีหน้าที่ในการเฝ้าดูครับหรือแม้แต่การสังหารองค์ชายคนอื่นด้วยคือถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จัดการได้เลย เพราะงั้นองค์ชายบางคนที่ตายไปเนี่ยเพราะทหารของเบนจามินเนี่ยแหละมีการวางแผนอย่างเป็นระบบคอยเฝ้าหาจังหวะและก็โอกาสที่เหมาะสมในการลงมือ และที่สำคัญทหารทุกนายครับยินดีเสียสละเพื่อเบนจามินทุกคนนะ เนื่องจากเบนจามินเป็นองค์ชายลำดับที่หนึ่งครับ เขาเองก็มีทรัพย์สินที่มากกว่าองค์ชายลำดับอื่นๆนะ ทำให้เขาเนี่ยสามารถจ้างทหารที่มีประสิทธิภาพสูงได้แต่การจ้างทหารที่เก่งเหล่านั้นเนี่ยยังไม่เท่าหาทหารที่ภักดีต่อเขาแม้จะสละชีวิตได้ก็ตามอีกต่างหาก นี่เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เบนจามินเนี่ยกลายเป็นตัวเต็งที่จะชนะได้ครับ ทั้งด้านกำลังทหารด้านทรัพย์สินด้านอำนาจในฐานะองค์ชายลำดับที่หนึ่งที่แม้ว่าทั้งหมดเนี่ยจะดูเพียบพร้อมแล้วก็ตามแต่เบนจามินก็ยังคงฝึกฝนร่างกายตัวเองให้อยู่ในระดับสูงอีก และเขาเนี่ยก็สามารถใช้เน็นได้ครับ และก็มีศิลปะการต่อสู้ในระดับที่ฆ่าสิงโตด้วยมือเปล่าได้ เรียกว่าทั้งกายภาพและก็เน็นเนี่ย ล้ำหน้าองค์ชายอื่นๆไปไกลทีเดียวและความสามารถเน็นของเบนจามินก็เรียกว่าโกงไม่แพ้ใครเหมือนกันนะ นั่นก็คือเขาจะรับเอาความสามารถเน็นของทหารในสังกัดที่ตายไปครับ มาไว้กับตัวเขาได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เอาความสามารถของคนอื่นมาใช้เป็นของตัวเองได้นะ คล้ายๆกับคุโรโร่และก็คุราบิก้าครับ แต่มันมีข้อจำกัดว่า ต้องเป็นทหารที่ตายไปแล้วของเบนจามินเท่านั้น นี่คือขุมพลังของเบนจามินนะมันรู้สึกว่าโคตร perfect ครับ แล้วมันจะไปมีใครที่จะโค่นเบนจามินได้ล่ะ แต่ว่าไอการที่มาเต็งจ๋าแบบเนี้ยผมคิดว่า ไม่น่าจะมีทางที่จะชนะได้หรอกนะใน Hunter x Hunter ของอาจารย์ทงอาชิเนี่ย คือมันดูง่ายเกินไปครับเพราะผมเชื่อว่า อาจารย์ทงอาชิเนี่ยจะมีชั้นเชิงในการ เล่าการตายของเบนจามินได้แน่นอน คือผมคงไม่ไปวิเคราะห์นะว่าเบนจามินเนี่ยมันจะแพ้ได้ยังไง มันเป็นเรื่องของคนเขียนครับเพราะเดาไปยังไงก็ไม่ถูกอยู่แล้วล่ะ แต่ผมก็คิดว่าเบนจามินเนี่ยไม่น่าชนะในศึกครั้งนี้นะเพราะว่าทุกอย่างมันดู perfect เกินไปนั่นแหละ ต่อไปองค์ชายลำดับที่สองคามิล่าครับคามิล่ามีอะไรดีผมถึงคิดว่าเธอจะมาอยู่จนถึงท้ายๆการแข่งขันได้ จริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากจะสลับตำแหน่งของเธอกับเซเลโดนิสเหมือนกันนะ แต่ผมก็คิดว่ายังไงเนี่ยเซเลโดนิสก็น่าจะตายชัวร์แหละแต่จะตายก่อนตายหลังคามิล่าอันเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกัน สิ่งแรกที่จะทำให้คามิล่ายื้ออยู่ ได้จนถึงรอบห้าคนเนี่ย คืออันดับแรกก่อนเลยครับเธอเป็นองค์ชายลำดับที่สองเพราะงั้นเนี่ย ในด้านอำนาจทรัพย์สินเธอเป็นรองแค่เบนจามินเท่านั้น ด้านทหารส่วนตัวของคามิล่าก็เรียกว่ามีเอกลักษณ์ทีเดียวครับ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยใช้คำสาปในการกำจัดเป้าหมาย คามิล่าจะส่งทหารของเธอครับไปยังองค์ชายลำดับต่ำกว่าทุกคน ยกเว้นอยู่คนเดียวก็คือเบนจามินเพราะว่าเบนจามินอยู่ลำดับที่หนึ่ง และไม่มีใครที่สามารถส่งทหารมาเป็น spy กับเบนจามินได้ด้วย คามิล่าเนี่ยจะส่งทหารของเธอ เพื่อที่จะฆ่าเป้าหมายด้วยคำสาป แต่ว่าคำสาปเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ง่ายๆนะไง เพราะว่ามันมีเงื่อนไขพอสมควรครับ เช่นต้องอยู่ใกล้เป้าหมายระดับสัมผัสตัว การเตรียมตัวเตรียมใจ อีกทั้งเป้าหมายทุกคนเนี่ย ก็ยังมีสัตว์เนนคอยปกป้องอยู่ และทหารของคามิล่าเองก็ไม่รู้ครับว่าความสามารถเนนขององค์ชายแต่ละคนเนี่ยมีอะไรบ้างรวมถึงความสามารถของสัตว์เนนด้วยนะ ทำให้การใช้คำสาปเนี่ยยากมากขึ้นมาอีกนี่ยังไม่รวม hunter จากสมาคม hunter นะที่อาจจะเอาผู้กำจัดเนน มาช่วยด้วยก็ได้ มันก็เลยไม่รู้ว่าไอ้แผนคำสาปของคามิล่าเนี่ยมันจะใช้ได้ผลสักแค่ไหน แต่ส่วนหนึ่งที่ผมให้คามิล่ามาอยู่ถึงรอบนี้เนี่ยเพราะว่าความสามารถของเธอครับ นั่นก็คือ เนนเนโกะโนะนามาเอะหรือแมวที่มีชีวิตมาล้านรอบพูดง่ายๆก็คือแมวคืนชีพนั่นเองครับ เป็นเนนที่ถ้าคามิล่าเธอโดนฆ่าไปเนี่ย ใครก็ตามที่ฆ่าเธอครับ แมวคืนชีพตัวนี้ก็จะโผล่มาแล้วเคาน์เตอร์การโจมตีคนคนนั้นก็คือจะโจมตีคนที่ฆ่าแล้วดูดเอาพลังชีวิตกลับไปคืนชีพให้คามิล่านั่นเอง แม้จะฟังดูดีครับแล้วก็โกงเอามากๆนะแต่มันก็เป็น เนนประเภทตั้งรับแล้วก็สวนกลับ ก็คือมันต้องให้คามิล่าเนี่ยตายซะก่อนครับแมวถึงจะโผล่มา แล้วก็ฆ่าศัตรูให้คามิล่า ซึ่งนี่มันก็เป็นจุดอ่อนด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะว่า มันไปโจมตีใครไม่ได้นั่นเองครับและคามิล่าเนี่ยก็มั่นใจในแมวคืนชีพมาก ก็เลยไม่สนใจที่จะใช้สัตว์เนนที่ตัวเองมองไม่เห็นครับบังคับก็ไม่ได้ เลยแทบจะปิดผนึกสัตว์วิญญาณพิทักษ์ของตัวเองไปเลย แต่สุดท้ายเนี่ยแม้คามิล่าจะดูเหมือนฆ่าไม่ได้ใช่ไหมก็เลยอาจจะยื้อถึงท้ายๆเกมได้ครับ แต่จริงๆแล้ว วิธีในการฆ่าคามิล่าเนี่ยมีมากมายเลยครับอย่างแรกที่เบนจามินทำเลยก็คือการจับตัวคามิล่าซะก่อน เพราะว่าเธอเนี่ยแทบไม่มีความสามารถในการโจมตีเลย ผมว่าต้องรอให้เธอเนี่ยเปิดใจกับสัตว์เนนของตัวเองครับอาจจะได้เห็นการพลิกเกมบ้าง แต่ถ้าเธอยังไม่ใช้เนี่ย ก็ คงออกจากการคุมขังของเบนจามินไม่ได้หรอก จริงอยู่ที่คามิล่าเนี่ยแทบจะเป็นอมตะครับแต่ว่า มันก็สามารถทำให้เธอเนี่ยทรมานแบบตายทั้งเป็นได้อะ เช่นจับถ่วงน้ำให้จมน้ำตลอดเวลาหรือว่าเอาไฟเผาตลอดเวลา เรียกว่าแทบตายทั้งเป็นเลยนะ ผมว่าเธออาจจะถอดใจไม่ใช้แมวชุบชีวิตอีกเลยก็ได้ จริงๆไม่รู้นะว่าไอ้แมวชุบชีวิตเนี่ยมันเป็น passive skill หรือเปล่าที่เธอไม่จำเป็นต้องเปิดใช้ครับแต่มันจะออกมาเองเมื่อเธอตาย แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยมันก็ยังมีวิธีกำจัดเธออยู่อีกนะเช่นการจับคามิล่าส่งออกไปนอกเรือแค่นี้ก็ทำให้ตายได้แล้วครับเหมือนกับที่คาโจโดนนะเพียงแต่ว่าตอนนี้เบนจามินยังไม่รู้เรื่อง ที่ว่าถ้าหนีออกจากเรือแล้วจะต้องตายแต่ถ้าเกิดว่าเซริสึใช้แผนนี้กับลูซูรุสเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าเบนจามินต้องรู้ข้อมูลนี้แน่นอนแล้วการกำจัดคามิล่าก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรอีกต่อไปครับ คนต่อไปก็คือองค์ชายลำดับที่ห้าซาเบป้าครับ จริงๆข้อมูลของซาเบป้ามีออกมาน้อยมากครับ เรียกว่าข้อมูลเรื่องสัตว์เนของซาเบป้าเนี่ยก็แทบจะไม่โผล่มาให้เราได้เห็นเลย มีแค่แลบๆออกมาว่าสามารถผลิตยาได้ ซึ่งยานั้นใช้ทำอะไรมีความสามารถแบบไหน วิธีการผลิตเป็นยังไงเนี่ย อันนี้ไม่รู้เลยครับ แต่อย่างที่ผมได้คาดการณ์มาในคลิปของสัตว์เนนนะว่า มันน่าจะผลิตยาที่มีความสามารถในการเสริมพลัง การรักษาหรือว่าแม้แต่ความสามารถในการให้ความสามารถเนนด้วย อันนี้เป็นแค่การคาดเดานะ สเปป้าเนี่ยเป็นคนที่เงียบกว่าพี่ๆหลายๆคนครับ คือแทบจะไม่แสดงนิสัยของตัวเองออกมาให้ใครเห็นง่ายๆครับ ก็คือทุกอย่างเนี่ยคิดในใจหมด มันทำให้เธอเนี่ยยิ่งดูน่ากลัวเข้าไปอีกแต่ที่แน่ๆเลยก็คือเธอเนี่ยน่าจะฉลาดเป็นกรดเลยทีเดียวครับ เป็นคนเจ้าแผนการคุมอารมณ์เก่ง หรือจะบอกว่าเธอเป็นคนที่สู้ด้วยสมองมากกว่ากำลังก็ได้ แต่สิ่งที่ทำให้ผมจับสเปป้ามาอยู่ในห้าคนสุดท้ายเนี่ย เพราะว่าสเปป้าแทบจะไม่มีบทเลยครับ นั่นหมายความว่าบทของเธอเนี่ย น่าจะออกมาในช่วงครึ่งหลังของศึกชิงบัลลังก์แน่นอน เพราะผมคิดว่าอาจารย์ธงอาชิ ไม่น่าจะฆ่าตัวละครที่ไม่มีบทออกไปซะก่อนหรอกมันเร็วเกินไปครับ คืออย่างโมโมเสะเนี่ยเข้าใจได้ว่าที่ต้องโดนตัดไปเร็วเนี่ยเพราะว่าอยากให้เห็นถึงความโหดร้ายของศึกครั้งนี้ ทำให้โมโมเสะก็แทบจะไม่มีบทบาทเหมือนกันแต่ว่าสัตว์เนของโมโมเสะเนี่ย ก็ออกมาอาละวาดไปแล้วตั้งแต่วันแรกที่ออกเดินเรือเลยครับ หรือแม้กระทั่งซาเลซาเลเองก็มีการบรรยายอธิบายความสามารถของสัตว์เนนไว้ครบถ้วนแล้วเช่นกันอาจารย์ธงอาชิถึงเชื่อตัวละครได้ครับแต่ซาเปป้าเนี่ยยังไม่มีอะไรที่ออกมาเลยครับ แค่นี้แหละที่เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยยัดซาเบป้ามาอยู่ในห้าคนสุดท้าย เอาง่ายๆนะใครที่เผยไตออกมาแล้วเนี่ยก็เตรียมลาโลกได้เลยอะ แต่ใครที่มาแบบข้อมูลวับวับแวมแวม เปิดข้อมูลมาทีละเล็กละน้อยเนี่ย ตัวละครนั้นน่าจะอยู่ไปอีกนานเลยแหละ สำหรับซาเบป้าเนี่ยก็เป็นประมาณนี้แล้วกันครับเพราะว่า แทบจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยจริงๆนะต่อไปก็คือองค์ชายลำดับที่เก้าฮาสเคนเบิร์กครับ นี่เป็นอีกคนที่มี skill ค่อนข้างโกงเลยนะ คือเรื่องของกำลังทหารทรัพย์สินหรือว่าอำนาจเนี่ย ฮาวส์เคนเบิร์กสู้พวกองค์ชายลำดับบนๆไม่ได้อยู่แล้วครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยฮาวส์เคนเบิร์กก็มีทหารที่จงรักภักดีต่อเขามากครับทุกคนเนี่ย ยอมถวายชีวิตเพื่อฮาวส์เคนเบิร์ก จริงๆแล้วเนี่ยทหารขององค์ชายแทบทุกคนที่ขึ้นตรงนะจะจงรักภักดีต่อเจ้านายของตัวเองหมดเลยครับ ของฮาวส์เคนเบิร์กก็เช่นกันครับที่ทหารเนี่ยยอมพลีชีพแล้วก็ ศรัทธาในฮาวส์เคนเบิร์กมาก เรื่องนี้ยืนยันได้จากความสามารถของสัตว์เน็นเลยครับ ที่จะมีขนนกปักทุกคนที่มีศรัทธาในอุดมการณ์ของฮาวส์เคนเบิร์กแม้แต่ตัวฮาวส์เคนเบิร์กเองก็โดนปักด้วยเพราะว่าเขาเองเนี่ย ก็ศรัทธาในอุดมการณ์ของตัวเองมากเช่นกัน มันก็เลยทำให้ฮาวส์เคนเบิร์กเนี่ย ปลุกความสามารถเน็นของตัวเองขึ้นมาจากที่ไม่เคยใช้เน็นได้ก็มาใช้ได้ แล้วความสามารถเน็นของฮาวส์เคนเบิร์กก็คือการยิงลูกศรไปยังเป้าหมายครับ ซึ่งศรนี้ไม่มีอะไรขวางได้ด้วยนะ และเมื่อศรไปโดนเป้าหมายเนี่ย ก็จะทำการสุ่มทหารของฮาวส์เคนเบิร์ก ที่โดนขนนกปักให้ย้ายวิญญาณไปยังเป้าหมายครับ และจะบังคับร่างของเป้าหมายได้เหมือนร่างกายของตัวเอง คือเมื่อสิงร่างไปแล้วเนี่ยจะเดินไปฆ่าใครก็ได้ในร่างนั้นมันก็เลยทำให้เข้าไปลอบสังหารองค์ชายที่เป็นเจ้านายของเป้าหมายได้ง่ายเอามากๆครับ เช่นฮาวส์เคนเบิร์กเนี่ย ยิงศรไปหาบาลซามิโก้ มือขวาของเบนจามินครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ มันจะทำการสุ่มคนที่มีเครื่องหมายขนนกปักและคนที่โดนสุ่มในครั้งนี้ดันแจ็คพอตเป็นฮาวส์เคนเบิร์กนั่นเอง ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นการสุ่มหรือว่าล็อกเป้าหมายได้ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับแต่ที่รู้ๆคือครั้งนี้เนี่ยฮาวส์เคนเบิร์กย้ายวิญญาณไปหาบาลซามิโก้เนี่ยแหละ และฮาวส์เคนเบิร์กก็เล่นใหญ่เลยครับจัดพิธีศพแบบเอาให้ใหญ่โตเลยเพื่อให้องค์ชายคนอื่นๆเนี่ยรู้ว่าตัวเขาเนี่ยตายไปแล้ว แต่ถ้าบาลซามิโก้ตายไปเมื่อไหร่ วิญญาณของฮาวส์เคนเบิร์กก็จะกลับร่างทันทีครับ นี่ก็เลยเป็นความสามารถที่ผมว่ามันโคตรโกงเลยนะ แล้วผมคิดว่าแผนการตายของฮาวส์เคนเบิร์กเนี่ยมันก็จะทำให้เขาค่อยๆเก็บองค์ชายคนอื่นๆได้แบบเนียนๆเลยครับเพราะทุกคนก็ต่างคิดว่าฮาวส์เคนเบิร์กเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยแหละ แต่ความตั้งใจของฮาวส์เคนเบิร์กจริงๆแล้ว ก็คือการล้มเลิกพิธีไข่ในไหและก็ศึกชิงบัลลังก์นี้ครับก็ไม่รู้นะว่า หลังจากที่เขากำจัดพวกพี่ๆไปได้เนี่ย เขาจะกล้ากำจัดน้องๆหรือเปล่าเพราะถ้าไม่กำจัดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขึ้นเป็นราชาที่จะมีอำนาจยกเลิกกฎนี้ของตระกูลโฮยโคโร่นั่นเอง มาที่คนสุดท้ายครับกับองค์ชายลำดับที่สิบสามมารยาม มารยามเนี่ยถือว่าเป็นองค์ชายที่เด็กที่สุดนะรองจากวาเบิล ที่อันนั้นเป็นทารกครับแต่มารยามเป็นเด็กที่เด็กมากเหมือนกัน แล้วทำไมผมถึงกล้าเอามารยามมาอยู่ในห้าคนสุดท้าย นั่นก็เพราะว่า แม้มารยามเป็นเด็กครับแต่สมองของเขานั้นเป็นผู้ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวผิดเรื่อง อย่างแรกเลยนะครับ ทั้งเรื่องกำลังทหารอำนาจทรัพย์สิน พลังในการต่อสู้มารยามไม่มีอะไรเลยครับ ที่พอจะมีให้พึ่งพาได้เนี่ย ก็มีแค่สัตว์เน็นของเขานั่นแหละ ที่มีความสามารถที่น่าสนใจมากนั่นก็คือการสร้างห้องต่างมิติ ที่จะทำให้ไม่มีใครสามารถเข้าไปถึงตัวมารยามได้ เอาตรงเนี่ยแค่ความสามารถนี้ก็สามารถหลบได้ถึงคนท้ายๆแล้วนะ แต่ผมมองว่ามันอาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนครับ เพราะว่า hunter ที่ปกป้องมารยามอยู่เนี่ย มีบิสเกตและก็ฮันโซ มันก็เลยทำให้ขุมกำลังของมารยามเนี่ย มีสมาคม hunter เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ผมคิดว่าถ้าวาเบิลโดนเก็บครับคุราบิก้าก็น่าจะย้ายมาอยู่กับมารยามเนี่ยแหละ แต่ว่าวาเบิลเนี่ยเป็นตัวดำเนินเรื่องนะครับ แล้วก็เป็นภาระให้คุราบิก้าด้วย ยังไงก็ไม่ตายง่ายๆหรอก อาจจะเดินทางมาถึงตอนท้ายๆเรื่องเหมือนกันเนี่ยแหละ ไม่ใช่ว่าสรุปสุดท้ายนี่วาเบิลเป็นราชานะ อ้าวช่างมัน เอาไว้เป็นก่อนค่อยว่ากันครับแหมวิเคราะห์มาซะยืดยาว ถ้าอาจารย์ธงอาชีให้วาเบิลเป็นราชาเนี่ย ต้องลบคลิปนี้ไหมเนี่ย อ่ะแต่ผมเชื่อว่าอาจารย์ธงอาชิ ไม่ซื้อเหมือนผมแหละ ที่จะให้วาเบิลชนะครั้งเนี้ย กลับมาที่มารยามกันต่อครับ ผมมองว่าถ้าลูซูรุตตาย ฟูเกสึตาย ไทสันตาย บะโซ อินาซุมิ และก็เซริสึเนี่ย ทุกคนที่เป็น hunter ในสังกัดของคุราบิก้าครับ ไม่ย้ายไปหาสเปป้าก็ต้องมารวมกันที่มารยามเนี่ยแหละ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนจากสมาคม hunter จะมาเสริมทัพให้มารยามกันหมด แล้วก็จะกลายเป็นกำลังหลักให้มารยามเนี่ย เพราะงั้นผมสรุปเลยครับว่า ผู้ชนะในศึกชิงบัลลังก์ครั้งนี้ ก็คือมารยามคนนี้นี่เอง เซอร์ไพรส์ไหม <laughs> ผมยังเซอร์ไพรส์เลยนะ มึงเลือกเอาองค์ชายลำดับสิบสามเนี่ยนะมาเป็นราชา ทั้งๆที่ทุกอย่างเนี่ยอ่อนกว่าพี่ๆหมดครับ แต่มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่พลิกผันที่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะ และไม่ใช่ว่าอาจารย์ธงอาชิปล่อยตอนใหม่ออกมา ตอนแรกมารยามตายเลยอันนี้เชี่ยเลยนะ สงสัยต้องปิดคลิปให้เป็น private แล้ว แต่ต้องบอกว่าคลิปนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะ แล้วก็ขอดักคนที่เลื่อนคลิปมาดูเฉลยก่อน ว่าใครจะได้เป็นราชาเนี่ย อย่าลืมย้อนกลับไปฟังเหตุผลของแต่ละตัวด้วยนะ ว่าไม่ได้เลือกมาช่วยๆนะเฟ้ย ถึงแม้ว่ามารยามมันจะดูเซอร์ไพรส์ก็ตามครับ แต่ผมก็คิดว่าอยากให้มารยามได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่น่าจะเป็นคนที่เราคาดถึงอ่ะ อย่างเบนจามินกับเซเลโดนิสเนี่ย มันเป็นตัวเต็งที่เต็งจนเกินไปครับ จนไม่อยากให้ชนะ เพราะมันดูง่ายเกินไป ถ้าให้กาวๆนะ มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่เซเลโดนิสฆ่าวาเบิลทำให้คุราบิก้าโกรธมาก ก็เลยย้ายมาอยู่กับมารยาม และก็หาทางจัดการกับเซเลโดนิสได้ แต่ก่อนหน้านั้นเซเลโดนิสอาจจะไปตีกับเบนจามินจนอ่อนแรงทั้งคู่ และคุราบิก้าก็เลยใช้จังหวะนี้ในการจัดการเซเลโดนิสพร้อมทั้งทวงดวงตาของเพื่อนกลับมาได้ อันนี้เป็นความคิดเก่าๆนะ ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นหรอก แต่มันก็อาจจะมีอีกหนึ่งตัวแปรที่ขาดไปไม่ได้จริงๆครับนั่นก็คือกองโจรเงามายา ที่ผมว่ายิ่งใกล้ๆจะลงจากเรือเนี่ยต้องโผล่มาแน่นอนครับ ซึ่งก็ไม่แน่ว่ากองโจรเงามายา อาจจะไปผูกพันธมิตรกับองค์ชายสักคนหนึ่ง แต่คงไม่ได้ทำเพื่อแลกสมบัติอะไรหรอกเพราะว่าคติของเงามายาก็คือ อยากได้ก็ขโมยครับไม่ใช่ซื้อ ที่ขึ้นเรือมาเนี่ยเพราะว่าตั้งใจจะขโมยสมบัติตั้งแต่แรกแล้ว แล้วผมก็เชื่อว่ายิ่งช่วงหลังๆเนี่ยตัวหนังสือน่าจะเป็นพรึบอีกเหมือนเคยครับคือน่าจะเป็นนิยายภาพแน่นอนอ่ะเพราะงั้นอะไรที่เราคิดกันง่ายๆเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นหรอก แต่อะไรที่มันไม่คาดคิดเนี่ยเราอาจจะได้เห็นนะ นี่ก็เลยเป็นอีกเหตุผลครับที่ผมเลือกมารยาม เพราะผมเชื่อว่าอาจารย์ธงอาชิเนี่ย จะผูกเรื่องได้สมบูรณ์แบบนะ และทำให้เราคาดไม่ถึงแน่นอน แต่อาจารย์ธงอาชิจะคิดใกล้ๆกับผมหรือเปล่าเนี่ย ก็รอในเรื่องเฉลยแล้วกันครับผมอีกสิบปีจะจบหรือเปล่าไม่รู้นะก็ขอให้อาจารย์แก อาการดีขึ้นก็แล้วกันจนกลับมาเขียนต้นฉบับให้ได้ต่อเนื่องครับ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันนะ ใครคิดยังไงคุณมองว่าใครจะชนะเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันครับผม ผมอ่านเกือบทุกคอมเมนต์นะแต่บางคอมเมนต์อาจจะตกหล่นไปบ้างอะ โดยเฉพาะคอมเมนต์ที่ reply หรือว่าตอบกลับคอมเมนต์นั่นแหละ เพราะว่ามันตั้งค่า default ให้ไม่แสดงคอมเมนต์ตอบกลับครับ ผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าถ้าคอมเมนต์ใหม่ๆ ที่ไม่ได้ตอบกลับใครเนี่ยผมเห็นเกือบหมดครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบกลับแค่นั้นเองครับแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่นะไม่ต้องตรงกับผมก็ได้ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ